ให้เลยให้ให้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดูดิพบกับช่องเจ๊กัสซี่นะใหญ่สวีเดนกับช่อง ยาย่าคนมักหวย
กล้องข้าวเหนียวใหญ่เนาะ
นี่นี่มีกองข้าวเหนียวพร้อมเด้อมื้อนี้มีกองข้าวเหนียวเด้อสิตำบักหุ่งเด้อมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งข่อยมาเบิ่งพวกข่อยมาเบิ่งพวกข่อยมื้อนี้โอ้ยข่อยพวกข่อยสิตำบักหุ่งเด้อมื้อนี้
จังนั้นก็ก่อไฟเนาะ
<laughs> จักหน่อยก็สิก่อไฟกับพี่ยาดานะคะ บ้านพี่ยาดา
เออไปไปจัดการ
นี่มื้อนี้ข่อยพร้อมแล้วเด้อมื้อนี้ข่อยพร้อมเด้อมื้อนี้ข่อยพร้อม ข่อยมี
มีเงินซื้อปลาร้าซื้อเบียร์ดื่ม
โอเค ดูดิดูดิเจ๊นี่มีมีมีปลาร้าด้วย มีปลาร้าด้วยปลาร้าพิมพ์นะวันนี้ไม้หมดแล้วดูดิมีปลาร้ามีอันนี้ข่อยสิตำบักแตงเด้อมื้อนี้ว้ายกินข้าวกินส้มตำกับอันนี้ข้าวเหนียว พี่ยาเอาข้าวเหนียวให้เจ๊กะซี่ครั้งแรกเลยนะวันนี้โอ้มาอยู่เฮซิงว่าได้กินข้าวเหนียวแล้วกามโตๆใหญ่ๆของเจ๊กะซี่นะโอ้เหมาะกับข้าวเหนียวมากเลยวันนี้ดูดิ ดูดิบรรยากาศนะบรรยากาศกับส้มตำเจ๊กะซี่นะเดี๋ยวมาดูนะว่าเจ๊กะซี่จะตำแตงกับตำถั่วนะบ้านสวนนะดูสิ มีข้าวเหนียวเลยของมากข่อยต้นเนี่ยของมากกว่าข่อยขาดบ่ได้เลยเนี่ยครกกับสากเนี่ย <laughs> ข่อยขาดบ่ได้เลยข้าวเหนียวข่อย นะ เป็นคนอุดรกามใหญ่ ๆ ต้องกินข้าวเหนียว กินทุกมื้อเลยข่อยกินทุกมื้อเลย มาเบิ่งข่อยเด้ออยู่เฮซิงบอยสวีเดนมีข้าวเหนียวด้วย ขอบคุณพี่ยานะ วันนี้เอาข้าวเหนียวมาให้เจกาซี่กินด้วย แกนึ่งข้าวเหนียวมาดูดิ ดูดิต้องขอบคุณพี่ยานะดูดิ <laughs> พี่ยาดาบ้านแก ดูสิบรรยากาศอู้มะเขือเทศมะเขือเทศ ดูบรรยากาศสิคะ ตอนนี้ประมาณหกโมงครึ่งนะหกโมงครึ่งหกโมงแลงหกโมงแลงดูบ้านสวนน่าอยู่มากดูสิ อู้วันนี้จะก่อไฟเหมือนเดิมนะ กินส้มตำนะวันนี้อู้ดูดิดูดิดูดิ ดูบรรยากาศสิคะที่เฮซิงบอยสวีเดนนะอู้ตำบักฮุง เดี๋ยววันนี้จะก่อไฟนะ วันนี้จะก่อไฟส้มตำตำบักฮุงมาดูมาติดตามเจกซี่ด้วยวันนี้หน้าใหญ่สวีเดนนะ ดูเจกซี่จะเก็บถั่วพี่ยาไปพี่ยาดาไปตำ
มะเขือม่วงอะลูก
โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ ฮะ <laughs> เออกับเนาะดูดิมันสวยเนาะก็ให้ข่อยทายนะงามคักงามแน่พุ่นน่ะ โอ้ยมื้อนี้สิมากินตำบักถั่ว
โอ้ฝักใหญ่ๆหนึ่ง
เออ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 พุ่นน่ะ
ฝั่งโน้น
ค่ะค่ะดูดิเก็บถั่วไปตำ
อันแก่หลายก็อย่าไปเอาลูก
จ้ะ ดูดิดูดิโอ้อันนี้นะดูดิอันนี้ยังไม่แก่นะพี่ อันนี้ยังไม่แก่ โอ้
ถั่วเขียวๆที่หนึ่งข้างล่าง
จ้ะ
เขียวๆนี่
อืม ดูดิบ่ต้องซื้อบ่ต้องซื้อ เออ ดูบรรยากาศสิคะ ดูบรรยากาศที่เฮลซิงบอยสวีเดนสิ เจกัจจี้เก็บถั่วไปตำนะคะ วันนี้อู้มาตำถั่ว มีข้าวเหนียวด้วย ดูบรรยากาศสิคะอู้มามาใครๆอยู่ใกล้ๆมากินตำถั่วกับตำแตงเจกัจจี้วันนี้ มาอยู่บ้านสวนดูบรรยากาศสิคะโอ้เจกัจจี้ชอบมากเลยนะคะ ดูเจกัจจี้ดูกิทั้งเก็บถั่วทั้งเก็บเอ่อมะเขือสีม่วงนะจะไปตำดูสิอู้ ดูสิที่เฮลซิงบอยทุกคนดูสิโอ้เจกัจจี้ชอบมากเลยดูสิโอ้ยดีมากเลยค่ะทุกคน ไม่ต้องไปเก็บไม่ต้องไปซื้อ ไม่ต้องอะไรเลยมาดูดิแกปลูกไว้นะคะโอ้เจกัจจี้นะโอ้แกก็แบ่งให้กินตลอดเลยเนาะ ดูดิน่ารักมากน่ารักมากน่ารักจริงๆดูสิคะโอ้ดูแค่มะเขือสีม่วงสิคะ เยอะมาก ดูดิโอ้มาเป็น เอฟ ซี เจกซี่นะวันนี้อากาศดีมากเลยนะคะน่านั่งมากเลยดิดูดิมีพี่ๆเข้ามากินเบียร์นะคะวันนี้โอ้ดูสิคะ ว้าว ดูดิดูดิดูดิ ดูดิขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเจกซี่หน้าใหญ่สวีเดนนะคะ ดูสิว้าว ดูดิเยอะมากเนาะดูดิเจกซี่เก็บดูนะคะดูบรรยากาศสิคะดูดิ ว้าวดีมากๆเลยนะคะเอาไปกินเล่นด้วยไปกินเล่น <laughs> กินเล่นๆดีมากเลยเด้อมีทั้งดูดิมีหมดทุกอย่างเลยมีทั้ง อันนี้ฟักทองฟักทองดูสิคะฟักทองโอ้ยดีมากเลยนะดูสิ ดูบรรยากาศสิคะ ดูบรรยากาศสิดูเป็นไงมีทั้งข้าวเหนียวทั้งอะไรดูบรรยากาศ น่านั่งมากเลยนะคะ ที่เฮซิงบอยสวีเดนดูบรรยากาศสิคะโอ้ดีมากๆเลย โอ้ยน่ากินน่ากินดูสิ อ๋อ
อันนี้ก็จะพาเอตก
<laughs> โอ้ดูดิดาวเรืองสวยมากดาวเรืองสวยมากเออดูสิดูดิ ดูดิขออนุญาตนะโอ้ยดูสิดูดูดิดอกไม้ดูดิดูดิโอ้ยมาทีไรก็ถ่ายเอาแต่มะเขือเทศแกนี่แหละชอบมากเลย ดูสิ โอ้ยเจ้าย่างเจ้าก็เป็นแต่แซ่บแต่ยาย
แซ่บคนเป็นกระแสกระแซ่บ
ขอบคุณหลายๆเด้อเอาข้าวเหนียวมาให้ข่อยกินน้ำ
อีกแล้วค่ะ กินน้ำกันนั่นล่ะ
โอ้ยทั้งข้าวเหนียวทั้งอีหยังเนาะเอามาให้ข่อยกินน้ำดูดิบ้าดูดิดูดิ
เอาเบียร์บ่เธอ
เนี่ยเอาเดี๋ยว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 ดูดิ
โอ้ยต้องนั่งในซิดนีย์นะเบิ้งซิดนีย์นะ
โอ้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 
ดูนะซิดนีย์
บ้าแต่สะอ่อนเนาะยายเนาะดูดิมีทั้งถั่วมีอย่างเก็บเอามาต่ำรถดูดิ
อืม เก็บจากสวนไปอยู่เมืองไทยล่ะ
โอ้เป็นแต่สะอ่อนเนาะปั่นอยู่บ้าน
เมืองไทยยังได้ซื้อเนาะอยู่นี่บ่ได้ซื้อเด้
ปั่นอยู่บ้านเจ้าของเอารถวะ
อยู่นี่บ่ได้ซื้อหน้าร้อนนี่
แม่นบ่อยู่นี่บ่ได้ซื้อแม่นบ่
จ้ะบ่อึดบ่อึดจักอย่าง
บ่อึดจักอย่างเนาะ
อืม
อยู่นี่บ่อึดจักอย่าง
บ่อึดดอกหน้าร้อนหลายผลน่ากิน
เออหลายปวดเลย
อีกสองสามเดือนนี่ก็สิเข้าหน้าหนาวแล้วก็
อืม
บ่ได้กินจั่งซี้แล้วไปซื้ออยู่ร้านค้าบัดนี้
อ๋อ
เดือนในตุลานี่ก็หนาวแล้วบ่มีแล้วเด้
อ๋อ
ตุลานี่อากาศก็สิเป็น
พอข่อยเพิ่งจะมาเที่ยวแรกข่อยบ่รู้
อืมมันมันดีแต่เดือนนี้นะเดือนนี้
บ่
เดือนหน้านี่บ่ดีแล้ว
อ๋อ
หนาวแล้วมันสิมืดเร็ว
อ๋อ มันก็บ่มีได้มาย่างจังซี่แล้วแม่นบ่ เฮาก็เลยเก็บบรรยากาศไว้เนาะยายเนาะ
สิแล้วปีหน้าเดือนเมษาพฤษภาคมแล้วเริ่มกันใหม่
โอ้ยแม่นบ่
แม่น ห้าหกเดือน
ถ้าข่อยได้เด้อข่อยกลับมาใหม่ เบิ่งโอ้ยบ่ข่อยสะออนตะคกกับอันมันนี่แล้วข่อยคิดฮอดบ้าน
ข้าวเหนียวบ้างแน่ข้าวเหนียวยัดลงคักๆกัน
เอาข่อยซิมได้เด้อว้าเที่ยแรกเด้อเนี่ยข่อยได้กินแต่ข้าวเหนียวข่อยสะออนหลายโอ้ยข่อยกินก่อนอ้าว <laughs> เอ้าอีหลีจ้ะเบิ่งกามข่อยเนี่ยบ่ง่ายย้อนหยังง่ายย้อนข้าวเหนียว
อย่างนี้ยดามเพราะว่ามัน
มาเด้อมาเด้อมาเด้อมากิน มากินตำบักแตงตำไทยให้กับเจ้าก่อนเบิ่งพุ่นน่ะมาเด้อมาเด้อมาเด้อพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพร้อมแล้วเนื้อพร้อมแล้วเบียร์พร้อมแล้ว
โอ้ยอยาก
พุ่นน่ะผักก็พร้อมพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะบรรยากาศด้วยเด้พร้อมแล้วพร้อมแล้ว มาเด้อมากินเบียร์กับข่อยหน้าใหญ่สวีเดนเลยดูสิเจกซี่หน้าใหญ่สวีเดนตำถั่ว มาดูเด้อเอาตำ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  เดี๋ยวข่อยตำก่อนเด้อข่อยขออนุญาตตำอันนี้เพิ่นก็ เบิ่ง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 ข่อยเบิ่งตำตำไทยให้เพิ่นบักพริกเม็ดเดียว เป็นตาแซ่บคัก ไทยแล้วค่ะ ดูดิโอ้ดูดิ ดูดิยกไปเพิ่นละเพิ่นสิกินได้บ่เนาะเนาะบักพริกเม็ดเดียวคือเผ็ดคักเผ็ดแน่
ฝรั่งนะ นี่ แกเฟริ
มาค่ะมามา กดแล้วบ่
กดแล้ว
มามาแม่มาแม่มาแม่มากินตำบักหุ่งกับข่อย ดูดิโอ้ยซิงบอยสวีเดนดูดิเบิ่งเบิ่งเบิ่งตำบักทั่วตำบักทั่วบ่แม่นตำบักหุ่งเบิ่งดูนะโอ้ยมาน่ามาน่ามากินตำบักทั่วกับข่อยดู ที่มาเด้อมาเด้อไปอยู่ไกลๆมาเด้อประเทศไทยมาเด้อนอนกันและบ่เดี๋ยวเด้อ
โอ้น้ำลายไหล
น้ำลายไหลบ่
เออ เพิ่งผักเขาเนี่ยผักเขาก็เป็นกองเนี่ย ผักไง
น้ำลายไหลน้ำลายไหล
โอ้โคกหวาน
บักทั่วหวานครับบักทั่วหวานเนี่ย
เออโคกหวานเนี่ย
ป๊าดมาเด้อมาเด้อมาเด้อพอละพอละพอละขอบคุณหลายๆ ลืมใส่นี่ ผง เบิ่งเบิ่งตับบักฮุงข่อยบ้าตับบักอันตับบักทั่วข่อยพุ่นน่ะโอ้ยตาแซ่บคักพุ่นน่ะเปิดข้าวเหนียวแล้วข่อยสิกินแล้วเด้อกามใหญ่ๆเหมาะคักข่อย พุ่นน่ะโอ้ยพี่ยาดาเจ้าของบ้านน่ารักมากเลยดิ
ของบ้านเป็นญี่ปุ่นเลย
คนโคราช คนโคราช อันนี้คนโคราช อันนี้คนขอนแก่นทายอยู่นี่เจ้าของช่องเป็นคนอุดรเด้อค่ะ
ญี่ปุ่นค่ะโอ้โฆษณานี่
พุ่นน่ะตำตำบักทั่วมันจะแซ่บอีดีเลยยายพุ่นน่ะเบิ่งโคกพุ่นน่ะโอ้ยว่าแม่นอยู่อุดรว่าข่อย
ข้าวเหนียว
มีข้าวเหนียวให้ข่อยกินพร้อมมื้อนี้โอ้ยซุปไก่ๆกันข้าวเหนียวบ่เคยพ้อโดนแล้ว
มันพากันเฮ็ดอีหยังเนาะจะมันคักเนาะนี่เนาะ ม่วนอีหลีเอ้าพอแล้วเอ้างามคักงามแน่
สามสี่เดือนแล้วบ่ได้พ้อข้าวเหนียวจักเทื่อ มาเด้อมาเด้อบรรยากาศดีค่ะดีแน่โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มาแต่สวมาเด้อข่อยพร้อมแล้วมาเด้อที่เฮชิงบอยสวีเดนเบิ่งตำบักทั่วข่อย อันนี้ตำบักแตงเอาบ่เผ็ดดอกเผ็ดหลายมันแสบท้อง เบิ่งอ๋อย่างเนื้อเป็นตาแซ่บค่ะกินกับเบียร์กับข้าวเหนียวข่อยเป็นยังไงมีน้ำจิ้มพร้อมผักก็หลายหลายเด้อค่ะ มาเด้อบรรยากาศดีคักดีแน่โอ้ยดูดิอีกหน่อยข่อยก็สิก่อไฟแล้วพี่น้อง โอ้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 ดูดิดูดิโอ้ยบรรบรรบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อมามามาที่เฮชิงบอยสวีเดนนะคะ ดูสิโอ้ยบรรยากาศดีคักดีแน่ดูดิดูดิโอ้ยนะคะ ที่สวนนะคะ Little House นะคะ บ้านสวนช่วงซัมเมอร์นะคะ อีกเดือนหนึ่งก็ไม่ได้อยู่นั่นแล้วเข้าหน้าหนาวก็ไม่ได้มานั่งกันอย่างนี้แล้วนะ ดูสิ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆอู้ดูดิดูดิโอ้ยดีคักดีแน่โอ้
ดีคักเนาะ
เออก็ยังว่าดีคักดีแน่พุ่นนะเอาข้าวเหนียวมาให้ข่อยกินพร้อมมื้อนี้เป็นได
กองไงกองไง
โอ้ยมาเด้อมาไปมาอยู่ใกล้ๆมากินกับข่อยเด้อ
โอ้ยข้าวเหนียว ข้าวเหนียว
ว้ายเป็นตาแซ่บคักยายโอ้ยสวัสดี โอ้ลุงแตงโมถือเบียร์มาด้วย
ให้ได้แหละเมาให้ได้แหละฝุ่น
ลุงแตงโมเดินมาปาร์ตี้กับเพื่อนแล้วถือเบียร์ถือไวน์มาด้วย
ถือเบียถือไวน์มาด้วยโอ้ย
เป็นตาหักเนอะโอ้ยตาหักคักเลย
แม่สีบ้านอยู่เขาก็ไปคุ้มเอา
เออ
หาใส่พ่อเพื่อนบ้านดีป่ะนี่
เออ
บ่มากก็ไปดึงเอาต้องหาเด้อ
ว้าดเออเออ
อันหนึ่งปลาเนี้ยอุ้ยอันย่างปลาผู้เดียวเนี่ยตัวบักไง
บ่ เบิ่ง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 ที่เฮชิงบอยสวีเดนเบิ่งข่อยตำเอ่อตำบักทั่วกับตำบักแตงมีข้าวเหนียวให้กินพร้อมมื้อนี้เบิ่งได้เข้ากับหน้าข่อยคัก <laughs> นี่ข่อยเบิ่งแนวเข้ากันบ่พี่น้องบาดมาเด้อมาเด้อ
เขาตัวบ้ายเขา
บ่ไม้ขาวเขากับตำบักทั่วกับตำมันกับข้าวเหนียวเต้ <laughs> โอ้ยเนาะเข้ากันเข้ากัน
ย่างหมูก็ได้อยู่
มาเด้อมาเด้อมาเด้อโอ้นะข้าวปั้นข้าวเหนียวข่อยพุ่นนะโอ้ยบาดดีคักดีแน่เนาะบรรยากาศดีคักมื้อนี้เบิ่ง
ต้นมันนี่ตรงตรง
ดู เบิ่งมังฝรั่งอันเพิ่นปลูกเองเด้อพี่น้องบาด
อร่อยคักไหม
แซ่บคักแน่ล่ะกินมันก็แซ่บ
บ่บ่ แซ่บคักแน่แซ่บคักแน่พุ่นเนาะ
เพื่อนต้องดอกพักเขาเนี่ยพัก
เบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องเอ้ยมามาเบิ่งเด้อเฮชิงบอยสวีเดนค่ะโอ้ยดูบรรยากาศสิคะ
เดี๋ยวก่อนเท่ากับมาที่กัน
ดูสิคะโอ้ดูนะดูดิฝนจะตกนะ อาทิตย์หน้าก็เริ่มจะเข้าจะมืดแล้ว โอ้ยจะมีอากาศดีอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้
เออเออชอบ ไอ้ไหมคะ
ดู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 สามคน สามคนมามาชุมนุมกันเดินไปดูอะไรกันก็ไม่รู้ <laughs> ดูดิ ดูดิ โอ้ย กินจนหล่อนแล้วเด้อเดี๋ยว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 โอ้เป็นตาแซ่บ
โอ้ท่านอิ่มอยู่
เอาบอนอิ่มบ่เอายายเจ้าคือ
บ่ เอาก็คอยกินเนาะบ่ฝ่าวคือหมู่เนาะ
เอาเอาบ่ฟ้าวบ่ฟ้าวบ่ฟ้าว
ข้าวไปหยัง
เบิ่งเบิ่งข้าวเหนียวเด้อขอบคุณหลายๆเอาข้าวเหนียวมาให้ข่อยกิน
ข้าวเหนียวใส่
นี่เด้ข่อยทายก็ได้เหรอ
ข้าวเหนียวเฮากล่องเบิ่งสิเอาเบิ่งกล่องให้เพิ่นเบิ่งกันเอาเบิ่งบัดนี้กล่องเรียนไว้เดียว
อ่ะ ว้ากินสามคน
สามได้พวกฝรั่งกินคนละคำคนละปั่นอยู่
บ่ ฝรั่งกินน้อยอยู่บ่
กินอยู่
บ่
กินซิม
ที่จุดไฟแล้ว
ย่าดาน ก่อไฟให้แล้วมีไข่บ่
อืมไข่ก็มีไข่ก็มีในตู้เย็น
มีไข่พร้อมเนาะ เฮ็ดเด้อ
อ่า
รอบดึกเขาย่างข้าวเหนียวอ่ะ
เอ้า เออมีข้าวจี้อ่ะ
ที่เขาเนี่ย นี่ในข้าวเหนียวเขาเต็มกล่องเลย
เออมันเหลือน่ะ เอาไข่มาใส่
หลอกดิ
ป๊าดดีคักดีเนี่ยเอาไข่ใส่บ่น่ะโอ้ มาเด้อไฟมาแล้ว
โอ้ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ คักเนาะเฮานี่เนาะคักแน่
อ่า คักคักก็ยังว่าย้าย ดีคักดีแน่โอ้ ขอบคุณหลาย ๆเด้อค่ะ
นี่ล่ะมองเฮามองมาอยู่มากินเฮาพอแล้ววันนี้
เฮ้ย ไม่ช่วยกินเอาพอแล้วบ่
ตอนนี้บ่ต้องไปแล้วมันไกล คือตัวว่าเดี๋ยวนี้รถส่วนตัวคือใหญ่ๆมีรถคนละคันก็ไปไงพากันมาเลย
แมนแมนแมนดูดิบรรยากาศนะคะ
ไปง่าย
บรรยากาศที่เฮชิงบอยดูสิ โอ้ยอีกหน่อยไฟก็มาแล้วนะปุ๊บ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 แล้ว
ไปมาสะดวกไป ไปเลาะหาผู้นั้นผู้นี้อ้อมบ้านอ้อมเมืองรถส่วนตัวโอ้ยดีครับเนี่ยประหยัดไฟน้ำมันบ่ต้องจ่าย <laughs> ดีหลาย
<laughs> ดูดิ อิ่มกันแล้ว อิ่มกันแล้ว
พอละ
<laughs>
ฮัลโหล
Har väl ätit sina larver är det väl?
ฮัลโหลฮัลโหลเอ็นี่กูดมาดอีดอก
Ja, det var gott.
อืมแล้วหลันติตา
Hej hej!
ฮัลโหลไฮไฮ <laughs> มีเกียมอดอกมีเกียเอินมีอ่านมีเกีย
Stockpanelerna har rundad utsida med spont och nit.
ว้าดเบิงเบิงดูฮารอนสิโอ้ดูดิดิ ดูดิ ดูดิดูดิโอ้ ว้าดดูฮารอนสิคะที่เฮชิงบอยสวีเดนดูสิโอ้
งามคักแน่ โอ้หอม เจ้าของสวนเนี่ยเนี่ยปลูกข้างในมางามแท้งามคือคนปลูกแท้
อ่าอ่าคนโคราชไงปลูกอะไรก็งามเบิดเราเราปลูกอะไรก็ไม่เป็นเหมือนพี่เขา ดูสิคะบรรยากาศดูสิโอ้ที่เฮชิงบอยสวีเดน <laughs> กินอิ่มแล้วพากันไปเข้าห้องน้ำนะคะ ดูสิ ดูต้นถั่วของแกสิคะโอ้ดูมะเขือเทศก็เยอะเยอะ อากาศดีมาก อากาศดีมากทุกคน อยากให้ทุกคนมาเห็นนะคะ ที่เฮชิงบอยสวีเดน เพื่อนๆที่อยู่ใกล้ๆมากับเจ๊เกซี่แล้ว วันนี้เขามีเบียร์ด้วยนะ <laughs> เขากินเบียร์ด้วยมีปาร์ตี้ส้มตำนะ วันนี้นะ เจ๊กซี่ได้กินข้าวเหนียวเด้อมื้อนี้ <laughs> เจกาซี่ได้กินข้าวเหนียวของพี่ยาดาเอามาให้นะคะ วันนี้ พี่ยาดานึ่งข้าวเหนียวมาให้เจกาซี่กินนะคนขอนแก่นนะน่ารักมาก พี่ชายก็ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ ทุกคน พี่พี่ยานะคะ พี่ยาดาคนโคราชนะคะ เจ้าของสวนนะคะ บ้านเจกาซี่ก็อยู่ตรงนู้นนะคะ หลังที่หลังที่สามนะคะ ติดกันนะ
ไปเมืองไทยก็จะเอาของฝรั่งนี่ไปฝากคุณแม่
เอาอีหลีเดี๋ยวข่อยบ่รู้อีหลีเดี๋ยวเอาจริงว่าอีหลี
ก็ดม
ชิมเอ่อแตงกวาพันธุ์รุ่นจิ๋วพี่ใหญ่โลลานนะ
ของพวกนี้หายมากสิ
พ่อใหญ่โรลานคือใครคะ
นั่นนะโลลานน่ะ
อ๋อแฟนพี่ชื่อโรลานอ๋อ
นั่น เออนั่นน่ะแตงกวารุ่นจิ๋ว
เออนั่นแหละของ
ดูดิดูดิโอ้ยดีมากเลยนะคะพี่ยาดาคนโคราชมีคนขอนแก่นดูสิ
ของพี่ของของเข้ากับหลายเธอว่างสองอยู่ ลูกเต็มอยู่ มันเป็นออกเปรี้ยวๆเนาะเออ
โอ้ อ๋อแตงอะไรนะ
แตงกวารุ่นจิ๋ว
แตงกวาจิ๋วอ๋อเกิดมาเพิ่งกินครั้งแรกเลยเนี่ย มาเป็นตาสะอ่อนค่ะ
นี่ทุกอย่างอยู่สวนมีแค่เฮาคือกันหน่อยหน่อยเขาเก็บกินกับกับกับ
ขอบคุณมา ทักสุมาเกต โอ้
แล้วบอกบ้านเห็นไหมฟักทองเห็นหรือยังคะ
มี อ๋อมีฟักทองด้วย
โอ้ยจะเป็นอย่างไรนะ
ค่ะ
หลายปีเลยเหรอ
โอ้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 มันเฮียมันเฮีย พี่น้อง
ลูกหน่อยไร
มันเป็นอันเป็นอะไรนะอะอะไรแตงกวาจิ๋วดูสิทุกคนป้าดเคยประเทศไทยยังไม่เคยเห็นนะเนี่ยมีที่เฮซิงบอยสวีเดนนะ ดูดิโอ้แตงกวาจิ๋วดูสิโอ้โหทุกคนดูสิ อร่อยอยู่นะ อร่อยอยู่นะ อ่า อีกหน่อยก็ปั้นข้าวจีแล้ว
เดี๋ยวเขาจี้กระทะไทย
เออท้าใครท้าใครยายโอ้ยดูดิ
โอ้ยมี
โอ้ยดูพ่อพ่อใหญ่แตงโมค่อยสิ โอ้ยวันนี้อารมณ์ดีดูดิ <laughs> ดูดิร้องเพลงด้วย
Varannan Ramlösa, eller sa inte så? Åh, titta!
โอ้ดูดูเพิ่นได้กินองุ่นได้ได้กินองุ่น อร่อย
โอ้นกมากินแล้วนะโฟกินเลย
เปรี้ยว
Jag, jag
เอออร่อยดูเลยมีทุกอย่างนะคะมาที่นี่โอ้ดีคักดีแน่เนาะยายเนาะกองไฟกองฟืน
โอ้ยบางทีเทาลงใหญ่
อืมนะโอ้งามคักงามเนี่ย
โอ้ยเทาหลาย
ก็ยังว่าดีคักเนาะบรรยากาศก็ดีคักดีเนี่ยโอ้
Ja eller nej
มานั่งอยู่ดูดูครับผม
Hej! Ja,
ครับผม
Hej.
สวัสดีครับผม พูดสิสวัสดีครับผม <laughs> ครับผม
เออพ่อกับแม่มา
<laughs> ดูดิน่ารักนะ
เอาแต่พ่อใหญ่
ใหญ่ของคนเนาะ
เออแต่หักเนาะเพิ่น ดูดิเอ้ย
เสื้อกับอีมอนเยอะดะ
มาแล้วเด้อข้าวจีข่อยพร้อมแล้ว ข้าวจีข่อยพร้อมแล้ว
Herregud.
โอ้คนจะถ่ายรูปตายอยู่
นะ ข้าวจีข้าวจีนี่ป้าด
ถ้าใครไปน่ะโอ้ถ้าน้อยก็
เดี๋ยวให้มันหามหามจักหน่อยก่อนก็จังทา นี่ให้มันเข่าหามหามก่อนจักหน่อยก็จังทา เออข้าวจีข้าวจี เออเจกจี้ขอตัวลาก่อนนะคะ ดูสิคะโอ้กับบรรยากาศดีมากเลยนะคะ อีกหน่อยก็จะจี่ข้าวจี่แล้วนะ <laughs> ดูบรรยากาศสิคะโอ้ดูสิคะที่เฮชิงบอยสวีเดนเจกจี้ก็ขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เจกซี่ในอยู่สวีเดนด้วยนะคะ ดูสิที่เฮซิงบอยนะคะ ดูบรรยากาศสิ ดูสิ ไฟขึ้นมาแล้วปุ๊บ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  <laughs> ดูสิ โอ้ยดีมากเลยนะคะ ดูสิคะโอ้ ดูสิ โอ้ดีมากเลยนะคะ
Hon har, har inte, hon har.